สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ HyperrockerTV นะครับกับ Dragonnest ในขณะนี้หนูหอกเราก็ได้เวล สี่สิบ แล้วนะเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ต่างๆของน้องหอกกันนะครับ มาเริ่มที่ class basic เลยนี่เพิ่งรี skill มาสดๆเลย เดี๋ยวเราจะลองให้เห็นว่าสายเพียกแท็กครับหรือว่าสายทางการโจมตีทางกายภาพ มีความรุนแรงกว่าสายเวทนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมามีความรุนแรงกว่าสายเวทอยู่แล้วตาม concept นะครับเพราะว่าหอกเขา พูดถ้าพูดถึงหอกมันก็ต้องโจมตีธรรมดาเป็นกายภาพถูกไหมไม่น่าจะเป็นเวทประมาณนั้นเลยครับ ก็ลองมาดูแล้วนะครับ สายกายภาพเนี่ยรุนแรงกว่าเวทโคตรเลยครับแน่นอนเลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองรี skill แล้วเล่นสายกายภาพให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวสายเวทเราก็จะเล่นให้ดูเช่นกัน เพราะผมจะเปลี่ยนเป็นสายเวทไง ถ้าถ้ามันลองสับๆเปลี่ยนเปลี่ยนมันก็จะแบบว่า ใบรี skill ไม่พออ่ะดูดิ มีแค่ มีแค่สองใบ มีใบที่ใช้ไปแล้วกับที่อยู่นี่อีกใบหนึ่งโอเค เราจะมาลองอัพแต่สายกายภาพกันดูนะครับ ว่าสายกายภาพเนี่ย damage จะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเราขอมาอธิบายเกี่ยวกับ สอง จุดนี้ที่เรา ที่ part ก่อนที่ อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ข้ามไปนะครับ skill นี้ เดี๋ยวเราอัพมาอัพมาก่อนแล้วกัน เอาชิบหาย พึบพึบ อ่ะ ไอพวกนี้ก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะครับ รู้ๆกันอยู่มันคืออะไรอ่ะอันนี้พวกนี้ไปอ่ะ อ่ะอัพให้อ่ะอ่ะถือว่ารู้กันนะครับ รู้พวกนี้คืออะไรนะครับ อ่ะ อืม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  อัพไปอ่ะเต็มที่ พับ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  อัพไปครับเต็มที่เพราะเพราะถ้าเรา ไป class level สิบห้าแล้วไอ้ skill class แรกเราก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อัพไปครับ หัวเข่งนี่แม่งแรงจริงแล้วเราต้องยอมรับเขา มันแรงจริงมันแรงจริง โอเค เราอัพไปเต็มที่ของเราเลย อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ต้องอัพแล้วกัน อันนี้ช่างแม่งไปครับ ถือว่าช่างแม่งไป มาลองอัพดู เปรี้ยง เรามาพูดถึงสอง skill นี้ก่อนนะครับอ๋อชิบหายอยู่ไหน นี่อยู่นี่ เราพูดถึงสอง skill นี้นะ skill นี้ อี พี ที่แล้วผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วมันคืออะไร มันคือเหมือนแบบว่าคุณกดใช้ skill อะไรก็ตาม แล้วคุณกดใช้ skill นี้มันจะเปลี่ยนมาเป็นการตั้งรับทันที ก็เหมือนแบบเราจะโจมตีอะไรสักอย่างหนึ่งพอในขณะที่ว่าเราชาร์จ skill อยู่เงี้ยจู่ๆเราอยากจะเลิก skill เงี้ยเราก็กด spacebar นะครับเพื่อเพื่อเรียกใช้ skill นี้แบบทันที แล้วมันจะกลับมาในท่าตั้งบล็อกอย่างนี้ มาท่าตั้งบล็อกอย่างนี้พึบ แล้วถ้ามี monster โจมตีในขณะที่วงกลมสีเหลืองอยู่รอบตัวเรานะครับ เราจะพุ่งหน้าขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ มีเหยื่อทดลองให้ป่าวะ มีเหยื่อให้ทดลองไม่ไม่ใช่มีเหยื่อทดลองให้ มีเหยื่อให้ทดลองไหม แม่งไม่มีใครกดใช้หรอกไอ้ skill เนี้ยเวลาจะโดน monster ตีอะน่าจะไว้ใช้ใน พี วี พี น่าจะดีกว่านะครับสำหรับ เล่นกับพวกสายที่ชาร์จ skill นานๆนะครับเราก็เล่นแม่งเลยอันนี้ เพราะฉะนั้นตัดไปนะครับ กลับมาที่ตัวนี้ครับนี่คือ buff ประจำอาชีพของ Lencea ของเรานั่นเอง จะบอกว่า buff ตัวเนี้ย เป็น buff ที่โคตรมีประโยชน์เลยครับ รู้สึกจะเป็น in in with agi นะครับสามตัวนี้ นะครับ เมื่อเรากดใช้ buff เนี้ยในสามค่าเนี้ย ค่าใดที่มี stat เยอะสุด มันจะปรับค่าอื่นให้เป็น stat ตามนั้นนะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีลองใช้ดูนี่ครับดู stat นะครับ เปรียบกลายเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหมดเลย เป็นไง ระยะเวลา buff หนึ่งนาทีนะครับ แล้ว cooldown สามร้อยวินะครับ มึงจะ cooldown นานไปไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ เรียกว่า stat ใดสูงสุดมึงก็เอาไปเลยเต็มที่ max ให้สุดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์กันเลยทีเดียว สำหรับ จุดอื่นๆของด้านนี้ก็คงจะไม่มีกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ลองไปทางด้านคลาสสองกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวคลาสสองต้องใช้ basic class skill สี่สิบห้า point นะ เพื่อที่จะอัพ ulti ให้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ไปสามสิบเอ็ดแล้ว ก็เดี๋ยวเต็มที่ไปให้ได้สี่ห้า ให้ได้สี่ห้าไปเลย skill ที่เราจำเป็นต้องใช้เหรอ เอาเป็นพุ่งแล้วกันครับ มันดูหลบหนี เอ้ยนี่อะไรอะ โอเค อันนี้ฟื้นตัว อันนี้ อันนี้ไม่ใช้ครับ ถือว่าใช้พุ่งไปแล้วกันนะ พุ่งไปหมดปะ สี่ สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ ห้า โอเค ได้สี่ห้าแล้ว ไปเยี่ยงเข้าไป โอเค ถือว่าเราได้ สี่สิบห้า point แล้วนะครับ อย่างอย่างที่เราบอกนะครับ เราจะมาเน้นทางด้านกายภาพนะครับ ซึ่งเป็นด้านนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น buff เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น passive แบบว่าฟังฟังเลย กูฟังเลยทีเดียว เอามาเป็นว่า นี่คือด้านกายภาพ เราก็อัพไป พับ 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 เราจะมาอธิบายตรง buff สามตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไอตัวนี้คือ อันนี้คือ skill ค่าเวลา โอเค เราก็ข้ามไป เรามาอยู่ที่ buff กันดีกว่า buff อืม buff อัพให้สุดไปครับ มาอธิบาย buff สามตัวนี้กับไอ skill ลุกลี้ลุกลนอันนี้อันอีกอันนึงดีกว่า อันนี้ปัดไปตรงนี้ป่ะ ปัดไปเลขเก้าอืม มาอธิบาย buff สามตัวนี้กันดีกว่าครับ buff อันนี้ skill โอ้ เอา skill นี้ไว้ข้างไกลๆก่อนแล้วกัน มาอธิบาย buff สามตัวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ส่วน buff ตัวแรก กดใช้ไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ มีไฟล้อมรอบตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้อัตราการ movement ของ skill โจมตีต่างๆ คุณมันไวขึ้น นะครับ การใช้ skill ของคุณมันจะไวขึ้นปึ๊บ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 ทุกอย่างจะไวขึ้นนะครับ แล้วมีข้อเสียเมื่อหมด buff ลง คุณจะเสียความว่องไวนะครับ สูญเสียความว่องไวจำนวน เจ็ด วินี่ไหม เราจะเดินช้า เจ็ด วิโคตร slow โคตรของโคตร slow เจ็ด วินะครับ แล้วเราจะเสียเลือดด้วยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใช้ buff นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเลือดน้อยก็อย่าไปใช้แม่งเลย ส่วน buff ต่อไปนะครับ เป็น buff เพิ่มโจมตีนะครับ นี่ต้องกดให้ดู ดูโจมตีสองอันนี้นะครับ แล้วกดใช้ buff ปึ๊บ เราก็จะได้โจมตีเพิ่มนะครับ แต่โจมตีนี้จะมีผลเฉพาะที่อยู่ในวงกลมแดง พอเราออกมานอกวงกลมนะ เห็นปั๊มไหมครับ นับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็กลับไปเป็นสี่ใหม่ นึกถึงเอ่อวางแว็กซ์ของเด็กนะครับ ที่พออยู่ในแว็กซ์แล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้น สี่ วิ แต่พอเราออกนอกแว็กซ์มันก็จะนับถอยหลัง สี่ วิ ก็ประมาณนั้นคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้ อันที่สามนะครับ เป็นรูปโล่ฮึบ อืม ดูจากเอ่อสถานะแล้วก็ไม่มีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในวงกลมนี้ monster ที่โจมตีเรานั้นจะโจมตีเราเบาลงนะครับ ประมาณนั้นเลย แต่ถ้าเราออกนอกวงกลมนี้ก็อีกเรื่องนะ ส่วนสอง skill นี้มีชื่อว่า Scar Maker กับ Will Maker นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ skill นี้ชื่ออะไร ชื่อว่า Flank นะครับ ซึ่ง Flank เนี่ยมีข้อมีข้อดีข้อด้อยนะครับ ข้อดีคือใช้ไว้หนีได้นะ ข้อด้อยคือ มันก็มันก็มันก็นะ มันก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ อ่าลองมากดดูครับ ถ้าสมมุติเรากดใช้ปุ๊บแล้วเราคลิกซ้ายปุ๊บ เราจะดีดขึ้นมาทุบ แต่ถ้าเรากดแล้วเรากดคลิกขวา เราจะเป็นการดีดตัวออกไปนะครับ ซึ่งไว้ใช้หนีได้ระยะใกล้ๆ ถึงแม้ว่าหนีไปแล้วกูจะโดน skill ต่อก็ตามนะครับ อืม ข้ามไป ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ buff โจมตี เอ้ยไม่ใช่ buff โจมตี ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ skill โจมตีต่างๆนะครับ ของกายภาพนั่นเอง มาที่ skill แรกนะครับ อืม ชื่อ skill Shutter Shutter Bronze ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ย้ำนะ ย้ำไว้ก่อนเลยนะ ชื่อ Shutter Bronze นะครับ อัน skill ที่สองชื่อ ชื่ออะไรวะ ลืมละ เอาเป็นว่าเราอัพไปก่อนแล้วนะ แล้วค่อยมาอธิบายชื่อที่หลัง อ่ะ ไปลึบ ulti เรียบร้อย อันนี้เป็น Shutter Bronze อันนี้เป็น Stab นะครับ อันนี้เป็น Spinning Cut Down อันนี้เป็น Lollipop Crop อันนี้เป็น Spinning Swing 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 Swim ทุย Spinning Swing นะครับ อันนี้เป็นอ่า Feeling Sky นะครับ เป็น ulti เราก็อัพไปเลย อันนี้ก็จะเป็น Passive นะครับ Bust Off นะครับ ก็คือการที่เราแนะนำว่าใช้เคหัวแล้วก็ใช่ป่าวะเคหัวอันนี้ อันนี้แนะนำว่าสะบัดล้อมรอบนะครับ อัพไปแค่หนึ่งพอ นี่เคหัวนะครับ เคหัวแล้วทำการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรควงไม้ อืม ก็ชื่อ Rushing Blade นะครับ อันนี้จะเป็น Spinning Has ซึ่งจากใจเลยดูแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็ไม่ต้องอัพแม่งเลยครับ ประมาณนี้พอ ปริง เรียบร้อยเป็นการปริงปริงเลย ไหนๆเราก็มาลงทั้งทีเราก็อธิบายเกี่ยวกับลักษณะ skill โดยความคิดผมเลยแล้วกันนะครับ skill แรกนะครับเอ่อ Shatter Bronze เนี่ยครับ ออกเสียงนี้บอกว่าเออ จะเป็นการทุบทุบนะครับสองที แต่มี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ต่อไปเป็น Stab นะครับ Stab นี้จะเป็นการดูดเข้ามาพรึบแล้วส่งผล damage รัวๆจนแบบว่ามันมันตายเร็วอ่ะเออประมาณนั้น ข้อเสียของสอง skill นี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ จะมามีก็ตรงเนี้ย spin spinning cut down เนี่ยจะเป็นข้อเสียเล็กน้อยนะครับ คือมันต้องชาร์จนะครับ ถึงจะมีความแรง แต่ข้อดีคือแม่งแรงสูงสุดเลยครับ แม่งแรงสัสๆเลยครับ ลองดูครับ ชาร์จปึ๊บซึ่งในขณะที่ชาร์จเนี่ย คุณอาจจะโดนส้นตีนของ monster ตบเอาจนตายก่อนก็ได้นะครับ แถมมีข้อเสียคือถ้าสมมุติว่าเจอพวก monster ประเภทกวนตีนนะครับ อย่างเช่นปาระเบิดอัดใส่หรือว่าแช่แข็งเรานะครับ skill นี้แม่งจะหายทันทีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเซ็งเป็ดมาก ต่อไปเป็น Lollipop นะครับ skill นี้ก็ดีนะครับมันว่องไวดีนะครับปุ๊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 บตุ้ม ข้อเสียก็ไม่ค่อยมีนะครับ ต่อไปเป็น spinning swing นะครับ ก็สามารถทำได้หลาย damage นะครับไอ้ทำ damage ได้หลายรอบดิ เออ ไม่ใช่หลาย damage ก็โดยส่วนตัวก็คิดว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ สายอาชีพนี้คงจะติดอยู่ที่ skill spinning cut down นะครับ skill เดียวเลย ที่ต้องชาร์จบึ้ม ประมาณนั้นครับ เอาละครับ ได้เวลา ulti ของเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ ก่อน ulti เราก็ต้องแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกดหัว เราก็ต้องเปิด buff ก่อนนะครับ อืมแม่งเล่นกูซะ อืม สกาวิว แล้วก็เบิก buff มา มึงเจอกู นี่อะไร ulti หน่อยไหมน้อง ตุ้ม เอ้า เอ้า ว้าว เดี๋ยวมาแก้มือใหม่อะเมื่อกี้ ว้าว มา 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 เอา ulti ไปแดกตุ้มทำไมน้อยจัง เดี๋ยวเจอ boost เดี๋ยวเจอ boost ยัดทีเดียวเลยนะครับ อืม มา มา อืม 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 ชาร์จ เปรี้ยง หาย มีความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่า skill spinning cut down เนี่ยจะแรงกว่า ulti นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แม่งแรงกว่า ulti มั้งโอ้ ulti ดูไรสาโอ้โหเลือด เลือดกูเลือดคูไม่น่าใช้ buff เลย ต่อมานะครับเราจะมาที่สายทางด้านเวทกันบ้างนะครับ แต่ในทางด้านเวทนี้เราจำเป็นต้องมี skill ของกายภาพสักหน่อยหนึ่งซึ่งผมก็เลือก skill เอ่อ spinning cut down มา ซึ่งเป็น skill ที่ชาร์จนะครับ เป็น skill ที่ผมคิดว่าจะแรงที่สุดแล้วในบรรดา skill พวกนั้นนะ ไว้ใช้เพื่อสำหรับว่า skill เวทเนี่ยบางทีมันก็ช้านะครับ บางทีคือแบบว่ามัน cooldown ช้าบ้าง ชาร์จช้าบ้าง ระยะประชิดไม่ได้บ้าง เป็นหมู่น้อยบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละ skill นะครับ จะมีแบบว่าข้อข้อด้อยข้อดีเยอะนะครับ มันไม่เหมือนของกายภาพนะกายภาพมันน้อย มีแค่ skill เดียว แต่อันนี้ก็มันมีพอมีอะครับ เอาสั้นๆ คือมันพอมีนะ ก็มารู้จัก skill ก่อนดีกว่า skill แรกนะครับนะ เดี๋ยวนะ ลองใช้ให้ดูแล้วกัน skill แรกนะครับ skill นี้ ถ้าเราลองสังเกตแล้วมันจะคล้ายๆของ Moon Lord มากนะครับ ชื่อ skill นี้ชื่อว่า Howling Blade นะครับ มันก็คล้ายๆของ Moon Lord นะอืม ต่อไปนะเป็น skill ที่สองนะครับ นี่ skill ที่สองอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ชื่อ skill อ่า Chopping Hand นะครับ อืม ชาร์จแล้วก็พุ่งหอกไป แล้วมันก็จะไประเบิดนะครับ เอาไม่ระเบิดชิบหายแม่งไม่กดพื้น <laughs> เศร้าใจ ข้อเสียของ skill นี้นะครับไปไกลได้ไม่มากนะครับ แต่ว่าถ้ายิงถ้าถูก monster รุมล้อมอยู่แล้วยิงกับพื้น ตุ้ม มันก็จะระเบิดได้เลย ก็มันออกแนว skill ระยะประชิดอ่ะ เออ ได้ไกลหน่อยแต่ไม่มากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Piercing Spike นะครับ ตัวไหนวะ ตัวนี้นี่ตัวนี้ผมค่อนข้างจะถูกใจนะ กระโดดปุ๊บแล้วก็ปาหอก ซึ่งปาได้ไกลในระยะหนึ่งเลย เห็นไหมครับ จะมีสังเกตดูจะมีคล้ายๆแบบว่า damage มาพึบพึบนะครับ ซึ่งพอจบ damage แล้วก็จะระเบิด นึกถึงเอ่อไอ้ skill ของธนูครับที่ยิงแล้วมันจะนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ระเบิดอันนั้นประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้บอกว่ามันจะระเบิดตอนไหนนะครับ เราต้องกะดูเอาว่ามันจะระเบิดตอนไหน แต่ว่าจะมีสอง damage damage สอง step นะสำหรับ skill นี้ step แรกคือ ถ้าสมมติกระโดดปาปุ๊บแล้วโดนตัว monster จะมี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แต่ว่า damage ไอ้ที่ไอ้ที่หลังจากถูกปักแล้วก็จะน้อยมาก จะไม่มี damage ที่ก็ตอนระเบิดนี่ครับนะต่อไปจะเป็น skill อันนี้ skill อะไรวะ อ่า อันนี้หมุนใช่ไหม หมุน อันนี้ชื่อ skill ว่าฟริงฟริงนะครับ อันนี้ชื่อฟริงฟริงจริงนะ ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ชื่อชื่อนี้จริงๆ แต่ถ้าในอนาคตไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อนี้ก็ต้อง sorry ด้วยนะครับ เป็น skill แบบนี้นะ ก็มันจะคล้ายอ่าของกายภาพไอ้ skill อันไหนวะ Lollipop นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไวกว่านะ ไวกว่าแถมพุ่งไปข้างหน้าค่อนข้างจะไปข้างหน้าได้ไกลกว่านะครับ ลองดูใหม่ เห็นไหม นะครับ ต่อไปจะเป็น skill ชื่อว่า Denting Blow นะครับ ก็คล้ายๆของมูนอีกแล้ว นะ ลองดู คือ skill นี้ค่อนข้างจะมีความรุนแรงพอสมตัวนะครับ พอสมตัวถุย พอสมควรนะครับ ก็ เอาสั้นๆคือมีความแรงนะครับ Denting Blow นะครับ ต่อไปจะเป็น ulti นะครับ ulti ulti จะชื่อ skill ว่าแชมเปญนะครับ แชมเปญฮึบ ตุ้ม ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้วงนี้คืออะไรเดี๋ยว ไว้ไปหาข้อมูลอีกทีนึงแล้วกันนะครับ มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ในวงนี้แล้วมันเหมือนอะไร มี buff อะไร เอฟเฟกต์อะไร ใช่ไหม จริงๆเลยครับ มันมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยครับ แต่เดี๋ยวไว้ไปดูกันที่หลังนะครับ เอาว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่า แล้วเราก็ได้เริ่มกันนะ เกี่ยวกับการทดสอบ skill แต่ละ skill นะครับ ซึ่ง skill แรกเนี่ย ที่บอกคล้ายของมูเนี่ย จะได้เปรียบมากถ้าสมมติว่าเราลากมอนให้มันอยู่ในแถวตรงนะครับ แล้วก็ฟับฟับฟับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะทำ damage มาพอสมควรนะครับ แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยดีสุดใน skill บรรดา skill เวลเท่าที่ผมใช้มานะ นี่ ลองดู damage นะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง ปึ๊บ รู้สึกว่าไอใบมีดสีม่วงๆนี้นะครับ จะมันจะไปตามทางทางลาดชันด้วยถ้าสมมติว่ามีเนินขึ้นเงี้ย ใบมีดนี่มันจะเฉขึ้นไปด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้ตรงแล้วหายไปกับพื้นดินนะครับ ต่อไปก็ skill ปักหอกนะครับ เดี๋ยว กระโดดแล้วก็ ปักหอกเห็นไหมครับ พอทำ damage ได้พอตัวนะครับ ต่อไปก็รอมันระเบิดนะครับ แต่ในขณะที่เรากำลังรอมันระเบิดเนี่ย เราก็สามารถใช้ skill อื่นรอได้เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้ว นะ ผมจะใช้ชาร์จไปในตัว ต่อไปก็จะเป็นฟลิงฟลิงนะครับ ฟลิงฟลิงอืม นะครับ ฟลิงฟลิงนี่ถ้าสมมุติว่ากระโดดตัดผ่านแล้ว หันเมาส์กลับมาทันได้ก็จะทำ damage ได้สองต่อนะครับ ตามนั้นเลย skill ไหนอีกอะอ๋อ นี่ Slipping Hand Slipping โอเค นึกถึง skill ชาร์จของกายภาพที่ผมอัพมาเนี่ย นึกถึง skill เนี้ย ปึ้ง แค่มันชาร์จ ใช้เวลาชาร์จน้อยกว่าแล้วก็เบากว่าประมาณนั้นเองครับ แล้วก็ระยะการโจมตีมันก็ค่อนข้างจะสั้นกว่านะ ประมาณนั้นเลย เราจะทดสอบกับตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันไม่มีทางเลี่ยมนะครับ มันจะสูงชันขึ้นไป เราก็ลองหวด พึ นะครับ แล้วมันก็จะไปตามพื้นถนนนะครับ นะ นะ มันก็จะขึ้นตามพื้นถนน มันไม่ได้แบบว่าจมดิ่งแล้วหายไปนะ ไม่ใช่ นะ เอาเลยครับ ก็ได้เวลาของ ulti แชมเปญเรียบร้อยแล้ว ดูดิว่าแชมเปญเนี่ยจะมี damage มากกว่า Feeling Sky หรือไม่ นะครับ ไม่ได้แดกหรอกครับจริง มา เอา ulti ไปแดก ก็ผมคิดว่า damage จะน้อยกว่าแต่ แต่ที่ยังเกิด การสงสัยอยู่คือ buff นะครับ buff เห็นไหมครับ มี buff อยู่ buff นี้คืออะไร นะ เดี๋ยวไว้จะบอกใน อี พี สาม นะครับ เอ้า แล้วกูไม่ใช้ buff วะ เออ แปลก ไม่เข้าใจตัวเอง ครับ ตึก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  กระโดด เอาหอกปักหัว เป็นอันจบนะครับ ก็จบกันไปกับ อี พี ที่สองนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะมีความตลกเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแนะนำ skill กันมากกว่า เอาเป็นว่าใน อี พี สาม นั้น เราจะมุ่งสู่ Class ถัดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี สาม กับการเปลี่ยนอาชีพเป็น Sting Blister นะครับ พร้อมกับไปถล่ม ตัวอะไรดีวะ มันติคอแล้วกันนะครับ ไว้ถล่มถล่มมันติคอกันใน part หน้า ในขณะที่เราเลเวล สี่สิบห้า นั้นเราจะสามารถโซโล่มันติคอได้หรือไม่ ว่าไว้ ติดตามชมกันนะครับ ไรวะ part นี้เหมือนตลกเลย ให้ตายเถอะ